สวัสดีจ้าพี่น้อง พาเข้าสวนคือเก่า มึงเนี่ยจ้ะ ต้นบัวหิมะจ้ะพี่น้องมึง ใบเขานี่บ่แม่นหยังเด้อจ้ะพี่น้อง ใบอากาศร้อนไหมจ้ะ อากาศในนี่ร้อนละมันเฮ็ดให้ใบเขาไหม้ไหมจ้ะ บ่แม่นเป็นแนวอื่นเด้อจ้ะพี่น้อง เนี่ย อากาศเขาร้อนละใบเขามันเลยไหม้เนี่ย กำลังงามจ้ะพี่น้องกำลังงามกำลังขึ้นมึงติจ้ะ แตกกิ่งก้านสาขาเต็มเลยจ้ะ จะจะยอดตอนนี้อยู่มีหนึ่งสอง สามแล้วก็แตกออกเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง สามยอดใหญ่สี่ยอดใหญ่จ้ะพี่น้องแล้วก็ แตกใหม่ตามคอเขาจังซี่จ้ะคอใบเขาเนี่ยแตกใหม่หมด นี่คือกันจ้ะ เนี่ยใบเขาใหม่ เขาใหม่ล่ะเห็นบ่จ้ะจังซี้ ใบใหม่หมดยังวะ โอ้ยแม่ทิพย์ว่า กะแต่ว่าแม่ทิพย์ก็บ่ไปปลูกข้างนอกเด้พี่น้อง เนี่ยมื้อนี้จ้ะมันเขาแตกพุ่นน่ะ ใบใหม่หมดแล้วแมงมีแมงกินพร้อมเด้พี่น้องเห็นบ่นี่แมงเด้อจ้ะนี่แมงกินนี่ตัวดำๆนี่ เป็นตัวกินดีแท้มึงเขาแตกจ้ะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้า หก หก ยอดจ้ะพี่น้องที่เขาแตกออกมา เนี่ยบัดที่นี่แม่ทิพย์ก็เอาเอาแบบว่าเอาเปลือกกล้วยเปลือกหยังแม่จ้ะหรือหญ้าที่แม่ทิพย์ถอน แม่ทิพย์ก็เอามาปกคลุมข้างล่างเขาเนาะจ้ะเนาะ กล้วยเปลือกกล้วยจังซั่น เอามาปกคลุมข้างล่างให้เขาแบบว่า ให้มันชื้นอยู่ตลอดให้มันซุ่มแม่จ้ะพี่น้องให้มันบ่ ไอ้นั่นจ้ะให้มันบ่ไอ้ ให้มันเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยอะจ้ะเนี่ยเป็นเปลือกกล้วยเด้อจ้ะพี่น้องเปลือกกล้วยที่แม่ แม่ทิพย์เคยเฮ็ดแบบว่าอ่า หมักเปลือกกล้วยไว้แม่จ้ะพี่น้องบัดนี้ที่นี่ก็ใส่น้ำเขาแล้วก็เลยเอาเปลือกเขามาเทลงนี่จ้ะพี่น้อง ให้เขาเป็นปุ๋ย หรือจังทางนั้นจ้ะพี่น้องเห็นบ่ทางนั้นก็ แม่ทิพย์อ่าถอนออกเห็นบ่จ้ะถอนนี่คือแบบว่า ถ้า ให้หญ้ามันตายแล้วแม่ทิพย์ก็มาคลุม คลุมหน้าดินว่าซั่นเถาะให้หน้าดินแบบว่าให้หน้าดินบ่แห้งนะ คลุมไว้จ้ะ อืม ทางนี้คือกันจ้ะพี่น้องเห็นบ่แม่ทิพย์เอาสะระแหน่เด้อต้นสะระแหน่มาคลุม คลุมไว้คลุมหน้าดินบ่ให้มันแห้ง เปลือกกล้วยจังซี้เอามาใส่ไว้ปกไว้นี่แหละจ้ะพี่น้อง ปกไว้นี่เห็นบ่จ้ะ ปกไว้ในนี่ คลุมหน้าดินไว้จังซี้จ้ะ งามกำลังขึ้นงามๆจ้ะพี่น้อง ขึ้นงามต้น นี่เลย มึง เวลาร้อนๆเนาะจ้ะเนาะร้อนๆมาแม่จ้ะ อยู่ในนี่มันก็จะร้อนเนาะจ้ะใบเขานี่ชนิดแบบว่า เหี่ยวลงหมดเด้จ้ะพี่น้องจังว่ามันเป็นใบตายๆนี่ ใบตายๆนี่บ่อย่าว่าเป็นโรคเป็นหยังบ่แม่นจ้ะพี่น้อง อยู่ในนี่มันร้อนแฮงแล้วมันเฮ็ดใบเขาไหม้จ้ะ เนี่ยเพราะว่าเขาอากาศแต่ว่าอากาศมื้อนี้มันกำลังพอดีแม่จ้ะเห็นใบเขาแล้วมันเลยซื่นเลยงามจ้ะพี่น้องเห็นบ่ ใบเขามันซื่นมันงามเพราะว่าอากาศมัน มันบ่ร้อน ถ้าอากาศร้อนน่ะไปหมดจ้ะพี่น้องมึงนี่ มึงแมงกินใบ แมงกินใบ จังซี้เห็นบ่จ้ะ อากาศร้อนมื้อใดเห็นอากาศร้อนๆนี่โอ้ยมาเข้ามาเมืองนี่เหี่ยวแต่แมะอยู่ จังซี้จ้ะ เนี่ย เห็นบ่จ้ะ กำลังงามกำลังใหญ่จ้ะเพียงต้นขาแล้วพี่น้อง เพียงต้นขาแล้วแต่ว่าเพิ่นบอกว่ามันหลายเดือนอยู่เด้อจ้ะมันจังเก็บเกี่ยวมันจังสิมีแบบมัน น่าจะประมาณ โอ้ย ขวบ เป็นปีพู้นละมั้ง เจ็ดแปดเดือนจังซี้นะ จังสิออก จังสิออกไอ้ นี่แม่จ้ะพี่น้องออกหัว มึงไปทีบเอาพวกผักพวกหยังมาใส่ไว้ จังสิเลยปกคลุมหน้าดิน เดี๋ยวมาใส่นี่บ่แม่นหยังเด้จ้ะปกคลุมหน้าดินจ้ะพี่น้อง จังซี้ บัดนี้ต้นนี้มึงแม่ทิพย์อ่า ซื้อไอ้นั่นมากินเนาะจ้ะเนาะโรสแมรี่แม่จ้ะพี่น้อง โรสแมรี่ซื้อมากินต้นนี้ตายแล้วจ้ะพี่น้องเห็นบ่ แต่ว่าต้นนี้ขึ้นจ้ะพี่น้องต่อยอดแล้วจ้ะ โรสแมรี่เอามาเสียบไว้แม่จ้ะพี่น้องขึ้นต้นต้นนึงตายต้นนึงขึ้นจ้ะพี่น้อง แสดงว่าเสียบยอดเสียบได้จ้ะพี่น้องเสียบได้คือต้นโหระพา เอามาเสียบไว้ ขึ้นจ้ะพี่น้องเห็นว่าขึ้นกำลังต่อยอดจ้ะ ผ้ามึงจ้ะพี่น้องผ้ามึง ต้นบัวหิมะกำลังงามๆเลย นี่จ้ะ ต้นนี้แตกกิ่งก้านสาขาหลายกว่าต้นนั้นอีกจ้ะพี่น้องต้นนั้นยังบ่หลายต้นนั้นมีแค่สี่ สามสามที่แตกออกมาเนาะจ้ะเนาะ ต้นนี้มีอยู่ตั้งหลายจ้ะ ห้าพุ่นนะจ้ะพี่น้องแตกออกเลย ตามไม่เสียเห็นบ่ตามตามแบบ กีบใบเขานี่ก็แตกจ้ะพี่น้องกำลังแตกออกเสีย งามๆมึงเนี่ยจ้ะ ต้นบัวหิมะจ้า พาชมจ้ะพี่น้อง มึงไงเฮ็ดอันนั้น ต้นมะเขือเทศเขาขึ้นเอง ก็ปล่อยเขาขึ้นแม่จ้ะเนี่ยแม่ที่เป็นคนแบบเสียดาย ปล่อยเขาขึ้นจังซี่จ้ะพี่น้องเอาเสียกมาโยงไว้ให้เขาขึ้น ผูกให้ตามเสียกแม่จ้ะพี่น้องเขาขึ้นตามเสียกจ้ะ เสียกพันเขาขึ้น ต้นบัวหิมะจ้ะงามเลยจ้ะพี่น้อง นี่แล้วงามแล้วจ้ะ บัดนี้ก็ มึง เนี่ยเห็นบ่หญ้าเอาหญ้ามาแบบว่า เอาหญ้ามาไอ้ถอนแล้วก็เอามามาคลุมหน้าดินเขาแล้วเขาก็กลายเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยแม่จ้ะพี่น้องเห็นบ่ เนี่ย เขากลายเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยจ้ะนี่คือหญ้าแม่ทิพย์แบบว่า เอามาไอ้ คลุมแม่จ้ะ เอามาคลุมแล้วเอาไปเอามาเขาก็เป็นฝุ่นเป็นปุ๋ยไปจั่งซี้จ้ะพี่น้อง คลุมบ่ให้มันแบบว่า บ่ให้มันแห้งบ่ให้หน้าดินมันแห้งเวลา ร้อนๆแม่จ้ะพี่น้องจั่งซี้คลุมไว้ จั่งซี้ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง กำลังงามกำลังใหญ่กำลังเจริญเติบโต รู้สึกว่าจะเห็นเพลี้ยคือกันจ้ะ เพลี้ยเด้อจ้ะพี่น้องนี่ แต่ว่าหังบ่เห็นหลายดอกจ้ะแต่ว่าก็มีจั่งซี้นะ นี่จ้ะ สวยงาม ต้นบัวหิมะจ้า เมื่อจ้ะมีอยู่สองต้น ก็พยายามแบบว่า ประคบประงม ปีหน้าก็สิได้ทำพันธุ์ต่อไปจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ปีนี้ก็สิบ่ได้กินปานใดดอก เอาไว้ทำพันธุ์ก่อนจ้ะพี่น้องเนี่ยจั่งซี้เลยจ้ะ งาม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  ไปก่อนนะคะ พาเลาะสวนพาชมคือเก่าขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เขามาเลาะสวนนำแม่ทิพย์จ้ะ ปลูกผักกินเองจ้ะพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย